เออขอขอให้หน่อยขอขอให้หน่อยดิขอให้หน่อยดิ
มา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 อยู่ข้างในไฟของมัน
เดี๋ยวงานหน่อย
พี่นายคันไหนพี่ผมอยู่พี่นาย
ไม่พี่เอโอมาส่งให้พี่หมดดิ พี่เกียจหาว่ะมันอยู่
ไม่ถามถามไอ้ละให้หน่อย
ตกตกตกคนนึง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 ตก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 
ใครตีกันนะหมากัดกัน
อยู่สุสาน
ไอ้ล่วงสาม
อีกตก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 อีก
ตกมาแล้วพี่ล่วงหนึ่งพี่
สุสานในเมืองนะสุสานในเมืองนะ
ตกสองเลยตกสองเลยเทล่าตก
เปิดเป้า
ตกอีกตกอีกเทล่าตกอีก
เนี่ยคันดำเนี่ยไม่ใช่พวกเราปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงหน่อยไม่มีโค้ดป่าวะ
ไอ้เทล่าดำพวกเราปะ
เย็นใจเย็นอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงยิงไปก่อนยิงไปก่อนเฮ้ยมึงเอ้ยมึงมากันหมดอย่างเนี้ยทำไมเราน้อยจังวะไอ้สัตว์มาดีมีสามสี่คันเอง
เทล่า
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยทำไมมีน้อยจังวะ
อีกตกอีก
ตกเยอะนะตกเยอะนะ
ครับกูยังไม่ได้เทปไว้
ใส่นาโนด้วยนะเทล่าสีดำ
บ้านหลังบ้านมัน
รีบมาดิรีบมาดิ
ตกตกตก
เฮ้ยไอเด็ก ไอเด็ก มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เทล่าดำนะเทล่าดำอ่ะ
เด็กเว้นแดง
ล่วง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 จากคันนี้จากคันนี้นี่มาคันนี้มันคันนี้มันคันนี้มันเทล่าเนี่ย
มันจนกูเพื่อน
เอามาดิเอามาดิ
โอ้มันจับกูกัน
ไอ้บูมึงไปบัมรถข้างในดิ ไอ้บูมึงบัมรถข้างใน
ตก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  เทล่าดำตก
อันนี้ตกสาม
ข้างนอกนะเพื่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นยิงยิงยิงให้เยอะ
พี่เทเทล่าโดนนาโนนะเทล่า
ทำไมชนแล้วมันกระชากจังวะ
รถผมมาได้ไหมรถยอดเก่าพี่นาย
เนี่ยคันข้างหน้าเราเนี่ยเห็นปะ
พี่บอม พี่บอมวาง อี เอ็ม พี นะระวังรถนะระวังรถนะ
ตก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 
หมูหมูโดนผมยิงฟรีมาก
เฮ้ยกูไอโอมาอย่าล็อกรถ
ไอ้ลาซ้ำไอ้ลาซ้ำไอ้ลาไอ้ลาซ้ำไอ้ลาซ้ำกูกด
คันนี้
ชิวเลยเพื่อนสองตัว
ผมยิงฟรี
เฮ้ยทำไมกูตีไม่ได้ปะ
มีกดไว้
เดี๋ยวกูเลี้ยงเองเดี๋ยวกูเลี้ยงกลางไป
มันเราต้องออกเอาศพเพื่อนเดียว
ไอ้เหี้ยกา
ออกเต็มเลย
ไม่
สุสาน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 ตรงน้ำอ่ะ
เฮ้ยมึงฆ่าได้มึงดึงศพมันออกมาข้างนอกดิดึงศพมันออกมาข้างนอก
ข้างนอกเพื่อนดึง
เอาศพเพื่อนหน่อยเว้ย ศพออกเต็มเลยเอาศพเพื่อนก่อน
ฝั่งตรงข้าม
พี่บอมพี่ บอมหน่อยเอาพี่บอมหน่อย
เฮ้ยลงเพิ่มหน่อยดิลงเพิ่มต้องลงเพิ่มอย่าเยอะนะขอสอง
ต้องสุสานนะเห็นป่ะต้องสุสานเพื่อโดนเอาไป
ผู้หญิงหัวเหลืองนาโนนะนาโนแค่แตกแล้วนาโน
ไว้ไว้ไว้
ทองแตก
คนละตัวกูไว้
ดึงออกมาอีกเพื่อนดึงออกมาอีก
เฮ้ยเอาศพแอบ
เฮ้ยกูยิงฟรีเลยตรงนี้กูเลี้ยงให้สามสิบ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่บ๊อบเพื่อนตายตรงนี้พี่บ๊อบข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอเหนียวกลับมาที่เดิมพี่เหนียว
เออเออเนี่ยกูกดให้มึงอยู่เพื่อน
กูนะอย่ายิงกูมึงดีเลยมึงดีเลย
เฮ้ยไม้
พีออกหน่อย
พี่มาปล่อย
ไว้ไว้เล่นก่อนไว้เล่นก่อนไว้
ดึงออกมาอีกเพื่อนดึงออกมาอีกเพื่อนดึงออกมาอีก
ชุบเพื่อนขอบนอกอยู่นะพี่เล่นเลยเล่นปืนปืนโอไฟเล่น
กันหนูด้วยกันหนูด้วยยิงหน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
วงนอกชุบหมดแล้ววงนอกชุบหมดแล้ววงนอกชุบหมดแล้ว
เออเออไหวไหวดึงศพออกมาดึงศพออกมากลางถนนนี่กลางสี่แยกดึงออกมาอย่ากกักข้างใน เอาศพออกมา ศพออกมากลางถนน
มีศพเดียวเองมึงเห็นว่าตรงอีพีอะดึงมาตรงอีพีอะ
ไม่ดึงออกมาข้างนอกดิข้างนอกกลางกลางร้านข้างนอกดึงออกมา
ยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยบนรถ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 เฮีย
ไว้ถือตบไว้ถือตบไว้ถือตบ
เอามาอีกได้ป่ะเหนียว
ไปนึงไป เฮ้ยเอาศพออกมาหน่อยเอาศพออกมาหน่อย
ต่อมาอีกต่อมาอีกเพื่อนต่อ
ตายครับตายครับ
ศพศพข้างในเพื่อนนอนนอนตายเยอะมาก
ตรงนี้เขาชุบ
ดึงศพหน่อยเขาชุบ
เอ้ยมันเอามาฝั่งขวาเยอะมันพุ่มฝั่งขวาเยอะชุบดิ
ไม่ไม่ไม่ชุบแล้วฟังกูชุบชุบใจเย็นชุบใจเย็นเดี๋ยวเตรียมกลับบ้านนะเตรียมกลับบ้านนะ
เอ้ยเอาศพนี้พี่รับเอา
ตายเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ชุบดิชุบดิพี่ตับชุบเลยผมจะให้
ตรงนี้ตรงนี้
ตาย
เกิดนะ
ไม่
ต้องชุบให้หมดตรงนี้ต้องชุบให้หมด
เกิดไอ้โมยโมย
กัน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 
เกียร์ที่หลังบ้านเลย
ตัวยืนตัวยืนตัวยืนเฮ้ยใครยิงนาโนกูไม่หยุดเลยวะ
ชุบอีกชุบอีกชุบอีก
มึงปิดกันได้ตรงนี้ไอ้ร้านเดี๋ยวกูกดให้
กูตาย เฮ้ยลีออนเอากูก่อนดิน้องเอ้ยเฮ้ย
เอาเพื่อนมาก่อนเห็นไหม
ดึงศพเพื่อนไปหน่อย
เอาศพเขาไปกลับซ่อนเลย
เอ้ยทำไมเพื่อนไม่เอากูวะ ระคิระ เอ้ยเอ้ยเอ้ยวู้ฮู้วู้
ชุบดิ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 
ไอ้เหี้ยลีออนเป็นเหี้ยอะไรหัวทิ่มอ่ะ
หรือเอาเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอสัตว์ซิกซิกก็โป๊กแล้วเนี่ยจะแข่งแล้วมั้งเนี่ยไปยังวะ
เข้ามาหลังสุสาน หลังสุสานตัว
ดึงดึงศพมากลางถนน
สามดิ
ตรงนี้หมดแล้วน้องตรงนี้หมดแล้ว เราโซบอลหน่อยมันตายเยอะเนี่ย
ไอ้ดิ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 
ดิเฮ้ย
ข้าได้ข้าได้ดึงศพออกมากลางถนนดิอย่าอย่ากักข้างในเดี๋ยวมันรี
ไอ้เหนียวขวามือเห็นปะไอ้เหนียวไอ้เหนียวขวามือ
ระวังชุบออนะ
ฝ่ามือไหนวะ
อยู่หนักกลางถนนเลยเหนียว
ถือศพดิมาถือศพดิ
ถือส้มถือปืนถือส้ม
บูบูยิงให้หน่อยบูบูรถอ่ะเห็นปะยิงให้หน่อย
ศพเพื่อนถือศพเพื่อน
ล้ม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 ซ้ำเลยตรงนั้นอ่ะ
ถือศพเพื่อนถือศพเพื่อนถือศพเพื่อน
ล้มสองคนเลยตรงนั้น
ล้มล้ม
อย่าแย่งกันซ้ำอย่าแย่งกันซ้ำอย่าแย่งกันซ้ำ
เออมัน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 เอ้ยมาซ้ำข้างๆหน่อยมาซ้ำข้างๆหน่อย
เฮ้ย wake up
มามาขวาหน่อยมาขวาหน่อยมาขวาหน่อยเทล่าเทล่าเร็วมาขวาหน่อยมาหลังบ้านหน่อยเนี่ยหลังบ้านเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
พี่ม็อกแป๊บนึงได้ไหมพี่
พี่เปลี่ยนวิทยากับผมปะสวย
เฮ้ยอย่าให้มันถึงศพดิ
ดึงดึงกระจายศพองหน่อยกระจายศพองเอาศพอง
เด็ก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 
ไม่ไม่
เอามาพี่เองเอามาพี่เองน้องพี่เองพี่เอง
เยอะคนเยอะ
ถือส้มดิใครไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ผมจะเย็น
ไป
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงยืนเหม่ออะไรกันวะเอาศพออกมาดิ
เอาศพ
พวกเขาตกไปในร่องอ่ะ
มาเดียวมาเดียวมาเดียว
มาไปพี่เองน้อง
กดน้อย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 
มูไปมูตีไป
หายพี่อวย
ตัวนี้
อะไรพี่
พี่ต้องยิงแล้วตัวพี่มูอ่ะไม่ต้องยิงแล้วพี่มูเปลี่ยนวิ
เพื่อนมันชูบอลแล้วเล่นแบบ
ดึงดึงดึงศพมาฝั่งสนามกอล์ฟดึงศพมาฝั่งสนาม
ปล่อยปล่อยพี่เถอะปล่อยพี่เถอะปล่อยพี่เถอะพี่ขอละ
หนูเหอะปล่อยหนูเหอะปล่อยหนู
พี่จะไปซ้อมละปล่อยพี่เถอะ
ปล่อยคุยเลยมึงยี่กากปล่อย
เยอะเกินคุณรถเพิ่มเลยปืนมี
มากนะรำคาญไอ้สัส
ไปไปไปเพื่อนไปไปไปเยอะไปเยอะไปเยอะเอาพับโทษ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 
ซ้ำที่ยิงแล้วซ้ำที่พี่หมูสวย
ตัวนี้ตัวนี้ให้เดี๋ยวรับตัวนี้ให้ตัวนี้ให้
กดให้ละตาม
เลื่อนมีสติไว้เลื่อนมีสติหน่อยเพื่อนหมดแล้วหมดแล้ว
ละออกเลยละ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 
ได้บ๊อบได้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 บ๊อบเอาเลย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 
บ้าหมดบ้าหมด
เอ้ากูจะกดปั๊มเพนควรไปกดใส่นาโนอีก
ออกมาดิย้ายส่งมา
ได้ละ
ก่อนรถคืนหน่อยเพื่อน
คนดูเขาโป๊กไปแข่งแล้วป่ะไปละบ๊ายบายครับคนดู
เวลานะบ๊อบ
ไอ้เหี้ยกูตื่นเต้นตอนนี้แหละ
ปล้นเลยก็ได้
ปล้นดิปล้นดิมันอุ้มไม่ได้
ปล้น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 เลย
สวยสวย
เราไม่มาติดเคสอุ้มเลย
ไม่ไหนเหนียวบอกมันปลด limit ไม่ใช่เหรอ
พี่หมูกดไปแล้ว
ปนไม่ได้อ่ะ
ได้บัตรนี้เปล่ามีบัตรนี้พี่เปล่า
นี้เลยเอาตรงนี้เลย
มึงอย่างเงียบกันนี้มึงด่าดิเฮียรอเฮียอะไรอ่ะอย่างเงียบมันดิ
ไม่ได้มันมันจะรีหรือเปล่าวะ
ไอ้สัตว์ด่าก่อนด่าก่อนด่าก่อนดิ
เยี่ยมไม่ได้
ตอนแล้วพวกกูมาแจ้งความพ่อเพียมไอ้กากไอ้กากไอ้กาก
ไม่มึงไม่ปากมันมีเสียงเลยเหรอเสียงอยู่สาย
คุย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 
เฮียมึงกดจังน้อยแก๊งเล็กเนี่ยฮะไอ้ควายมึงกดจังน้อยกากไอ้กระจอกไอ้กระจอกมึงจะกดเหรอฮะมึงจะกดโดนกูกดมั่งดิเฮียกูไม่ให้มึงเกิดแน่นอนกูสัญญาเลยถ้าแกมึงไม่แตกกูไม่เลิกตีไอ้เหี้ยกากไอ้ควาย
กูสาบานเลยนะไม่มีอะไร
รออะไรอ่ะไม่ใส่นาโนไม่โดนยิงสัก
มีใครไม่มีน้ำส้มบ้างมาเอามา
ไอโอมามาที่รถดิโอมามาที่รถด่วนด่วน
มาเอาที่ศพหนู
ต้องอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนขอน้ำส้มหน่อยดิ
โอมามาที่รถหน่อยครับน้องโอมา ไปแล้วครับคนดูไม่บ่ายครับเจอกันหลังหลังแข่งเสร็จแล้วกันนะไป เจอกันครับทุกคน